สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ไลฟ์สดบน Facebook นะครับไลฟ์สดบน Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ เหมือนเดิมต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็ มีความตั้งใจว่าจะมาไลฟ์สดอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับไลฟ์สดนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยเนาะ นะครับผม เป็นแนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 30 สิงหาคม 2563 นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีท่านผู้ชมนะครับผม แต่ก็จะ พูดไปก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้วหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับคุณปรีชานะครับขอบคุณมากครับผม ที่ทักทายเข้ามานะครับ ผมก็จะ ไล่ยาวไปเลยนะครับยังไงก็จะฝังจะธีมสดไว้ให้ ท่านที่มาไม่ทันไลฟ์สดได้ดูย้อนหลังเนาะ นะครับ ก่อนจะไปที่เนื้อหาต้องบอกไว้ก่อนเนาะเป็นเพียงการคาดการคาดเดาล่วงหน้านะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ305บนนะครับแล้วก็59ล่าง5บน5ล่างเลยนะครับ5บน5ล่างเลย ผลงานเมื่อวานนะครับก็มีเลขติดเด่น2ตัวอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณลูกชายพารวยนะครับ มีเลข9กับเลข3ติดเด่นนะครับเมื่อวานแต่ว่า จับคู่กันด้วยนะครับ จับคู่กันด้วยแต่ก็ <laughs> ไม่ส่งผลให้ถูกให้ตรงกับผลหวยเมื่อวานนะครับ โอเค มาที่วันนี้นะครับ49615นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับ49615เลขคาดการณ์ในวันนี้ วิ่งบนนะครับผมวาง9กับ6วิ่งล่างผมวาง1กับ5นะครับ ก็ เด่น6นะครับบนเด่น6รอง9ส่วนล่างเด่น1รอง5นะครับ เมื่อวานตัวเด่น2ตัวนะครับกลายเป็นตัวรองในวันนี้นะครับอันนี้ว่ากันไปตามสูตรแล้วกันนะครับนะ ส่วนเลขที่ติดเด่นเมื่อวานนะครับ305กับ มีเพียงเลข3กับเลข0นะครับที่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้ มีเพียงเลข3กับเลข0ที่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้นะครับเลข9เลข5มาครบนะครับ มาผมก็จะวินเลขชุด2ตัวก่อนนะครับ วินจากเลข เด่นก่อนเนาะ6กับ1ก่อน อันดับแรกผมก็จะวินคู่กับเลขคาดการณ์นั่นแหละ6 4 6 9 6 6 6 1 6 5นะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปนะครับ14 19 16 11 15นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นี่คือ10ชุดจากเลขเด่นนะครับ นะ10ชุดจากเลขเด่นเดี๋ยวผมจะเน้นให้ในตอนท้ายแล้วกันท่านใดที่ตามผมทุกวันนะครับก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมจะเน้นตัวไหน นะครับ10ชุดจากเลขเด่น6กับ1นะครับ แต่มันก็จะมีตัวรองเนาะก็จะมี9นะครับ เพิ่มความเป็นไปได้เข้าไปอีกนะครับ94 99 96 91 95 54 59 56 51 55นี่ก็คือ ตัวรองอันดับสุดท้ายคือเลข4นะครับ44 49 46 41 45นี่คือทั้งหมด24ชุดนะ25ชุดนะครับจากเลขคาดการณ์5ตัวด้านบน นะครับ ต่อไปมาที่แนวทางเพิ่มเติมนะครับ แนวทางเพิ่มเติม ผมก็จะนำเลขเด่นไปวินคู่กับเลขดับเนาะ เพิ่มอีก10ชุดนะครับ ก็จะมี6 3 6 0อันนี้เอาเลขที่ติดเด่นเมื่อวานมาก่อนเลย6 8 6 7อีกตัวหนึ่งก็คือ62นะครับ เพราะฉะนั้นเลขดับในวันนี้ก็จะมี30872นะครับ30872 13 10 18 17 12ครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับแนะนำเอา25ชุดนี้ไปใช้งานเลยนะครับ25ชุดตัวสีน้ำเงินนะครับนะ แต่ถ้าจะให้เน้นให้ผมก็จะเน้นให้ นะครับ เน้น69ครับ61 65
ไม่เฮ็ดลูกเก้าอี้นะ
อีกตัวหนึ่งก็คือ 63 ผมจะเน้นให้8ชุดนะครับ ทั้งเลข6กับเลข1นะ ก็จะมี15 16กับ61นะครับเป็นตัวกลับกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่วงแล้วกัน19 14แล้วก็13ครับ ทั้งหมด8ชุดนะครับที่เน้นให้ นะครับวางบนวางล่างก็16ชุดกลับด้วยก็32ชุดแต่ถ้า เชื่อมั่นในเลขวิ่งเนาะนะครับก็ไม่ต้องกลับ หรือจะกลับก็กลับเฉพาะบนกลับเฉพาะล่างก็พอนะครับ6วางบน1วางล่างตามที่ผมวงไว้นี่แหละ นะครับ ต่อมา ที่แนวทาง3ตัวบนนะครับผมวินจากเลข5ตัว แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะก็จะได้10ชุดนะครับ ก็จะมี4 9 6 4 9 1 4 9 5 9 6 1 9 6 5 6 1 5 6 1 4 1 5 4 1 5 9สุดท้ายก็5 4 6นะครับ นี่คือ10ชุด ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ9 6 1 4 9 6แล้วก็9 6 5ครับ3ชุดนี้ เน้น ส่วนบรรทัดต่อมานะครับจะเป็นแนวทางเพิ่มเติม แนวทางเพิ่มเติมมา ผมก็จะดึงเลข วิ่งบน2ตัวนั่นแหละมาวาง นะครับ96 96 96 96แล้วก็จะนำเลขดับมาวางหลักร้อยนะครับก็จะมี396 096 896 796แล้วก็296นี่คือ ชุดเพิ่มเติมนะครับ เน้นชุด396แล้วก็096เพราะคาดว่าเลขที่ติดเด่นเมื่อวานนะครับ0กับ3แต่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้ จะมาอีกเนาะ เอาตามนี้ ว่ากันไปตามแนวทางแล้วกัน ส่วน แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับ ผมก็จะนำเลขดับ 30872 นะครับมาวินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม ได้เพิ่มอีก10ชุดนะครับ308 307 302 087 082 872 873 723 720 238นะครับนี่คือ แนวทางเพิ่มเติมอันสุดท้ายเลขดับนะครับ วินเป็นเลขชุด3ตัว ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็25ชุดเนาะแนวทาง3ตัวนะครับ ถ้า3ตัวบนแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งเลขดับหรือฝั่งเลขเด่น นะ ก็ทฤษฎีผมก็จะเข้าตรงกับผลหวยนะครับนะ2บรรทัดแรกกับ2บรรทัดสุดท้ายเนาะส่วนบรรทัดกลางนี่ก็คือ ว่ากันไปตาม <laughs> จินตนาการนะครับ โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณหนึ่งท่านที่ยังดูอยู่นะครับนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ผมก็จะฝัง stream สดไว้เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ให้ท่านที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดได้ดูย้อนหลังนะครับ โอเค สำหรับ ไลฟ์สดนี้ก็จะขอยุติเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกัน ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หวัดดีกล้องสิ